มาครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ นี่ต้มไก่นะครับ ต้มไก่สายสมุนไพรนะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่ ไก่ไม่ใช่ไก่บ้านนะ จะเป็นไก่เหนียวนะครับ แต่ว่าต้มไว้นานสักพักหนึ่งแล้วล่ะ นี่ มา ชน เรียกน้ำย่อย ชนน้ำมา อืม รสชาติสุดยอด อร่อย มา มากินเนื้อกันหน่อย ไก่นี่มันก็จะ คือคล้ายๆไก่บ้านแต่ว่าเหนียวกว่า มา อืม อืม ค่ะ มันจะมีความเหนียว หนึบหนึบ อืม อร่อย ไก่แต่ละสายพันธุ์เนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ มันมี เสน่ห์ของมัน แต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์เนี่ย อร่อย เราจะไปปรุงรสอาหารอะไรอ่ะ เราต้องดูก่อนนะว่าไก่พันธุ์ไหนพันธุ์ไหน มา อืม จวด ไป ตามกัน เจอกันคลิปหน้า สวัสดี